สวัสดีครับ皆さんこんにちは私はสิงโตです
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน
ก็รอบนี้นะครับมีจัดแฟนมีตติ้งครับผมที่โตเกียวแล้วก็โอซาก้าครับ ใช่ครับก็ตั้งแต่สถานการณ์โควิดก็แทบจะไม่ได้มาญี่ปุ่นเลยครับผมแต่ว่ามารอบนี้เนี่ยก็มีพี่ๆที่สถานทูตนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยครับ ได้ครับผมก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับผมมาร่วมงานเทศกาลไทยนะครับผมที่ถูกจัดขึ้นโดยสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโตเกียวนะครับผมโดยปีนี้เนี่ยจะจัดในธีมเพลงไทยหรือว่า T-Pop นะครับผมจัดขึ้นในวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับผมเวลาเที่ยงครึ่งเวลาไทยนะครับหรือเวลาบ่ายสองครึ่งเวลาญี่ปุ่นครับผมรับรองนะครับว่าสนุกแน่นอนครับเพราะงานนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อชาวญี่ปุ่นโดยเฉพาะครับผมสามารถติดตามชมได้นะครับทาง Facebook Fanpage thaifestival.jp ครับ อยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันข้างในโลกความจริงเป็นเช่นไรฉันไม่รู้ไม่สนใจอยู่ในจินตนาการอยู่ในฝันฉันเรื่อยไปจะเก็บเรื่องราวของเธอเอาไว้ในจินตนาการก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับในส่วนของอาหารไทยแล้วก็สินค้าไทยนะครับแล้วก็สิทธิพิเศษแล้วก็ส่วนลดอีกมากมายเลยนะครับผมถ้าใครเนี่ยสนใจนะครับสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับ
รู้สึกตัวว่ามัน
ถ้างั้นวันนี้สิงขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากทุกคนติดตามงานนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ
ลืมไปว่าทุกวันอาจไม่ได้เจอเธอเหมือนเดิม ลืมไปว่าฉันควรจะกอดเธอไว้ ลืมไปว่าชีวิตเปราะบางขนาดไหน